เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก สนับสนุนโดย TNEWS สนับสนุนโดยหนังสือธรรมดา
ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมนั้นยังจำภาพนะคะสงครามที่ประทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ทำให้ทหารไทยและก็ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์นั้นต้องสังเวยชีวิตนะคะไปถึง12คนได้หรือไม่และถ้าปรากฏนะคะว่ามีคนไทยด้วยกันเองได้ออกมากล่าวหาค่ะว่าความสูญเสียทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะต้นเหตุมาจากการที่ทหารไทยผู้ทำหน้าที่เสียสละในการทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยแผ่นดินของไทยเป็นฝ่ายนะคะไปรุกรานประเทศเพื่อนบ้านก่อนท่านผู้ชมจะรู้สึกอย่างไรกับคนที่พูดจาแบบนี้ค่ะ
เราควรมีการพูดคุยกัน ไม่ใช่เอะอะก็ส่งทหารเข้าไป ถ้าคุณมายิงใส่เพื่อนบ้านตัวเอง แล้วจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบได้ยังไง
การให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจโททักษิณกับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ Straits Times ฉบับวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยข้อความว่าเราควรมีการพูดคุยกันไม่ใช่เอะอะอะไรก็ส่งทหารเข้าไป ถ้าคุณมายิงใส่เพื่อนบ้านตัวเองแล้วจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบได้อย่างไร ถ้าคุณใหญ่กว่าหรือว่ารวยกว่าคุณก็ควรมีจิตใจที่ดีและเมตตาต่อคนที่จนกว่าและตัวเล็กกว่า ถ้าพิจารณากันแบบผิวเผินดูเหมือนว่าพันตำรวจโททักษิณก็เพียงต้องการจะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลและกองทัพในเชิงสร้างสรรค์แต่ถ้าไล่เรียงกันให้ชัดๆตั้งแต่ข้อความที่ว่าเอะอะก็ส่งทหารเข้าไป ก็คงจะแปลความหมายเป็นอื่นไปไม่ได้จริงๆนอกจากพันตำรวจโททักษิณนั้นจะมีเจตนากล่าวหาทหารไทยว่าชอบไปรุกรานกัมพูชาจึงทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศเกิดปัญหา ซึ่งก็น่าพิจารณาว่าคำพูดดังกล่าวก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่ฝ่ายกัมพูชากล่าวหาไทยเพื่อชิงความได้เปรียบในช่วงที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกกำลังพิจารณาคำร้องของกัมพูชาขอให้ทหารไทยถอนกำลังออกจากพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรและทั้งที่พันตำรวจโททักษิณก็รู้ดีว่าภารกิจของเหล่าทหารกล้าทุกนายก็คือการยืนหยัดปกป้องอธิปไตยจากการรุกรานของข้าศึกจนลมหายใจสุดท้ายและผู้รุกรานที่แท้จริงก็คือกัมพูชา ขณะเดียวกันถ้านำคำพูดที่ว่าเอะอะก็ส่งทหารเข้าไปมาเชื่อมกับคำว่าถ้าคุณมายิงใส่เพื่อนบ้านตัวเองแล้วจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบได้ยังไงของพันตำรวจโททักษิณที่ได้กล่าวกับ Straits Times ก็เป็นเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศควรใคร่ครวญพิจารณาดูว่าใช่หรือไม่ที่พันตำรวจโททักษิณต้องการจะบอกกับสื่อต่างประเทศว่าจุดเริ่มของปัญหาความไม่สงบระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นเป็นเพราะทหารไทยไปยิงใส่กัมพูชาซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งที่ข้อเท็จจริงก็เป็นที่รับรู้โดยทั่วไปว่าทหารไทยได้ใช้ความอดกลั้นต่อแรงยั่วยุของกองทัพกัมพูชา ภายใต้การบังคับบัญชาของพลจัตวาฮุนมาเน็ตลูกชายสมเด็จฮุนเซนมาโดยตลอด ยิ่งไปกว่านั้นพันตำรวจโททักษิณยังแสดงความรู้สึกเห็นอกเห็นใจกัมพูชาอย่างออกนอกหน้าภายใต้สถานการณ์ความรุนแรงที่ทำให้ชีวิต10ทหารกล้าและ2ราษฎรคนไทยต้องพลัดพรากไปจากครอบครัวและบุคคลอันเป็นที่รักและยังไม่นับรวมถึงบรรยากาศความอำมหิตของทหารกัมพูชาที่ยิงปืนใหญ่เข้าใส่โรงเรียนภูมิสลอนจนหลังคาและตัวอาคารเรียนโดนระเบิดเสียหายย่อยยับทั้งที่ยังมีเด็กนักเรียนจำนวนมากได้ใช้ชีวิตอยู่ภายในโรงเรียน และถ้าวันนั้นเด็กนักเรียนทั้งหมดหนีลงหลุมหลบภัยไม่ทัน ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดโศกนาฏกรรมอันน่าสะเทือนใจแค่ไหนกับความโหดร้ายที่เกิดขึ้นจากกระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชา ยิ่งไปกว่านั้นก็เป็นชาวบ้านนับแสนชีวิตทั้งจากพื้นที่ศรีสะเกษ สุรินทร์และอุบลราชธานีที่เคยทำมาหากินอย่างมีความสุข ต้องละทิ้งถิ่นฐานบ้านเรือนอพยพหนีตายเพราะสงครามที่กัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นด้วยประโยคคำพูดที่บ่งชี้ถึงความเห็นใจของกัมพูชาอย่างสุดหัวใจของพันตำรวจโททักษิณแบบนี้
ถ้าคุณใหญ่กว่าหรือรวยกว่า คุณก็ควรมีจิตใจที่ดี และเมตตาต่อคนที่จนกว่าและตัวเล็กกว่า
ก็ผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ว่า แทนที่จะพยายามปกป้องสิ่งที่เป็นความถูกต้องและจุดยืนของคนไทย กลับพยายามไปพูดให้ต่างประเทศมาเข้าใจประเทศไทยผิดเสียอีก นะครับก็ไม่ทราบอาจจะเป็นอดีตที่ปรึกษานายกกัมพูชามั้งครับก็เลยต้องพูดอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่อยากจะย้ำนะครับ ก็คือว่าพยายามจะทำให้เกิดความเข้าใจว่าปัญหามันมาเพิ่งมาเกิดขึ้นในยุคนี้ ความจริงปัญหาที่มันเกิดขึ้นตึงเครียดในยุคนี้เนี่ยก็เพราะรัฐบาลก่อนหน้านี้เนี่ย ไปยอมกัมพูชาในเรื่องของมรดกโลก มันจึงทำให้เราต้องมาแก้ไขนะครับพอเราไม่ยอมขึ้นมากัมพูชาก็ถึงไม่พอใจมันก็เลยเกิดความตึงเครียดมากขึ้น